แอบรักนะหลงรักทานตะวันนะคะ ที่ไร่คุณลำยองค่ะ สวยมากเลยนะคะ ในเนื้อที่เจ็ดสิบห้าไร่จ้ะ สวยสุดๆไปเลยค่ะ สวยมากเลย นี่คือภาพมุมสูงนะคะ อีกจากอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงที่พี่ปูยืนเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะไม่สูงเท่ากับจุดแรกที่ขึ้นไปถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย
อุ้ยหอมอะไรอ่ะ
สวยมากๆเลยค่ะทุกคน
ต้องบอกว่าโชว์
สองคนค่ะ
สาธุ
ค่าเข้าชมผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาทนะคะ เด็กสิบบาทจ้า ไปสิคะคุณพี่
อุ้ยมีกลางคืนด้วยเหรอเห็นจุดอันนี้
ยังไม่ได้จุดเลยครับ <laughs> กลางคืนครับ
เหรอจุดกลางคืนเหรอ เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเหรอคะ
ก็เปิดมาวันที่สิบห้าครับ
ไม่เปิด เปิดวันที่สิบห้า
อุ้ย
พี่ปูสีเสื้อ ไปแล้ว วันนี้พาทุกคนมาที่ไร่คุณลำยองนะคะ ที่ลพบุรีค่ะ ที่นี่พื้นที่ปลูกเยอะมากนะคะ ประมาณเจ็ดสิบห้าไร่ค่ะ โอ้ย เข้ามาถึงก็ละลานตาเลยนะคะ พี่ปูก็ไปโน่นแล้วค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เห็นมีแดดแบบนี้แต่ว่า ไม่ร้อนนะคะ เย็นสบายมากเลยค่ะ พี่ปูได้มุมหรือยัง อุ้ยดีมากเลย มีต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ ว้าว ฝั่งนี้ชัดกว่า พี่ปู เป็นไง พี่ปูเอาแล้วแต่สบายใจเลย จ้า โอ้ สวยมากเลย สวยอะพี่ปู นี่นี่ หน้าหนูเอ้ยดอก หน้าหนูใหญ่กว่าดอก สวยสวยมากเลย สวยมาก ละลานตามากเลยอ่ะ โอ้ยสวยสุดยอด พี่ปูพี่ปูมีอันนี้ด้วย โน่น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 มีกระจกอันนั้นน่ะ ต้นนั้นคือต้นไม้อะไรพี่ปู
อืม
ต้นนั้นคือต้นอะไรต้นใหญ่ เดี๋ยวเราออกไปเราต้องไปถามเขาแล้วว่าต้นนั้นคือต้นอะไร
เออได้เลย เราก็ต้องแบบนี้ให้มันบัง
แต่ยิ่งลมพัดอย่างนี้ยิ่งสวยมากเลย
ลงใจนี่
อืม ดอกทานตะวันที่นี่คือสวยมากๆเลยนะคะ ดอกไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปค่ะกำลังพอดีค่ะ แล้วปลูกนะคะ เรียงชิดๆติดกันแบบนี้นะคะ บานทุกดอกค่ะ ยิ่งลมพัดมาอย่างนี้ยิ่งสวยมากเลยค่ะ สวยนู่นนะคะ นะคะ พี่ปูก็ไม่พลาดค่ะ เจอมุมถ่ายรูปตลอดทางนะจ๊ะ ตอนนี้คือเดินมานะคะ ได้ประมาณห้าร้อยเมตรเองมั้ง ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ <laughs> มีหมุนมีหมุนด้วย <laughs> หมุนหามุมด้วย อ๋อ ถ่ายวีดีโอดอกทานตะวันเหรอ นะคะ ว้าว แต่หนูว่าไร่นี้สวยมากนะพี่ปุ๊สวย
มันแบบ
พื้นที่กว้างด้วยเนาะ
ใช่มันแบบ
เดี๋ยวนี่นะคะ แสงพระอาทิตย์อยู่ตรงหน้าค่ะ จ้ะ ส่องอยู่ข้างหน้าเราเลยค่ะ ตอนนี้เดินเข้ามานะคะ ตรงทางเข้านะคะ เป็นทางใหญ่นะคะ จ้า ลมพัด แต่จะบอกว่าสวยจริงๆค่ะทุกคน ตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่พื้นที่เยอะค่ะ แล้วก็ปลูกเต็มพื้นที่เลยนะคะ ถ้ามองจากมุมสูงนะคะ จะเหลืองอร่ามแบบเป็นบริเวณกว้างเลยค่ะ เราก็จะเดินไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็จะวนไปวนมาค่ะ เพราะว่าบางมุมนะคะ ทานตะวันก็จะหันหลังให้แดดค่ะ เราก็จะเดินวนมานะคะ ด้านหน้าทางทิศที่ดอกทานตะวันหันหน้าเข้าแดดนะคะ ก็จะสวยค่ะ นี่นะคะ มุมนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ดอกทานตะวันหันเข้าแดดนะคะ โอ้สงสัยจะกลับเที่ยงซะมั้ง เห็นแดดร้อนๆอย่างนี้แต่ว่าไม่ร้อนนะคะ ขนาดอยู่นี่ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ร้อนค่ะ นี่สวยมากเลยจ้า นั่นนะคะ พี่ปูขึ้นมุมสูงแล้วค่ะ เป็นยังไง เด็กๆเขารอได้ให้ป้าลงก่อน
ถ่ายรูปก่อนดิ
ฮะ
ถ่ายรูปมาตรงนี้กันนะ
ได้ได้แป๊บนึง ไปถ่ายรูปให้พี่ปูก่อนนะคะ
ไหวละ ใจกล้าถ่ายวิดีโอไปกันแหละ
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพา
โอเค
ไม่บอกว่าขอยายถ่ายก่อนนะลูก สวยสิเนาะ
เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนนะคะ
ซ่อมได้นะยังไม่ได้ไปไหนอ่ะ
จึ๊บขาสั่นเปล่าเราอย่านี่คือวิวมุมสูงนะคะ ตรงที่เราเห็นพี่ปูยืนอยู่เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอมขาสั่นพอพับนะคะ ปีนขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วจ้า เดี๋ยวเก็บภาพมุมสูงมาฝากทุกคนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ พี่ปูก็กระโดดไปตรงโน้นแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปค่ะ นี่ <laughs> โน่นค่ะ อันนี้ไม่สูงมากนะคะ ไม่กลัวมีความสามารถค่ะ เอาขากล้องขึ้นไปตั้งนะคะ ไม่งอช่างภาพแล้วจ้า เพราะช่างภาพมัวแต่ถ่ายวีดีโอนะคะ ตอนนี้ไปจัดการด้วยตัวเองค่ะ
ก็แบบว่าถ่ายถ่ายรูปเต็มไม่ได้อ่ะเพราะว่าข้างบนมันใกล้มาก
<laughs> แต่ว่าสุดท้ายก็อาจจะต้องง้อเรานะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าถ่ายรูปไม่ได้นะคะ หน้าใหญ่มาก
ถ่ายรูปเต็มไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันจะไม่ได้เลยค่ะ
จะจัดมุมนะคะ นี่ตรงพี่ปูหนึ่งมุมนะคะ แล้วที่เห็นริบๆอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นะคะ ที่ขึ้นไปถ่ายรูปวิวสูงนะคะ หนึ่งมุม ก็คือกว้างมากๆค่ะทุกคน มีตรงนี้อีกนะคะ ที่ตรงเป็นธงนะคะ เรายังไม่ได้ไปตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวขอ ขึ้นไปเก็บภาพตรงที่พี่ปูยืนอยู่ จุดที่สองนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บภาพมุมนู้นมา อ่า มุมโน้นมาฝากนะคะ
เสีย
<laughs> พูดผิดพูดถูก วนมาอีกทีนึงค่ะ
ไปพระไปละไปพระสังกัจจาย
<laughs> นั่งละ พี่เขานั่งแล้วจ้า <laughs> นี่คือภาพมุมสูงนะคะ อีกจากอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงที่พี่ปูยืนเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะไม่สูงเท่ากับจุดแรกที่ขึ้นไปถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย
อุ้ยหอมอะไรอ่ะ
สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้ย ดีต่อใจมาก ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือจุดแรกนะคะ ที่ปีนขึ้นไปยืนถ่ายรูปจาก เอ่อ ยืนถ่ายวิดีโอนะคะ มุมสูงให้ทุกคนเมื่อกี้นะคะ อืม โอ้ย พี่ปูสวยว่ะ สวยสุดๆเลยอะ
อยากจะบอกว่าฉันถ่ายไม่เห็นคอ
ทำไมล่ะ ลมมาแล้วลมมาแล้ว ยิ่งตอนลมพัดมานะ สวยมากๆเลยอะ ที่เห็นแวบๆผ่านหน้าไม่ต้องตกใจนะคะ มือพี่ปูค่ะ อีกคนนึงก็ถ่ายวีดีโอนะคะ อีกคนนึงก็ถ่ายรูปจ้า เขาเรียกว่าคนละทางแต่ว่าความสุขด้วยกันนะคะ เป้าหมายคือมีความสุขทั้งคู่ค่ะ อ้าว พี่ปูเรียกลมให้หนูหน่อย
มาแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยสุดยอดได้ได้ค่ะ ไม่ใช่เดียวนะใส่ที่ออกไม่ใช่
พี่ปูเขาได้
โอ้ยทำไมแขนฉันยาวจัง
<laughs> พี่ปูได้ไม้เซลฟี่มาใหม่นะคะ ก็เลย
ลอง
ลองค่ะทีนี้ตื่นตาตื่นใจกับไม้เซลฟี่นะคะ
โอ้โหแขนฉันยาวขนาดนี้
แต่มันไม่ร้อนนะเนี่ยลมมันพัดไง สวยมาก คือไงคนอื่นจะรู้แบบเหมือนที่เราเห็นว่ามันสวยจริงๆ สวยจนไม่อยากกลับ เกินคุ้มค่าเข้าเลย กว้างมากๆเลยนะคะ มีทางเดินวนรอบเลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ นี่ก็ยังเดินไม่ทั่วค่ะ ที่เห็นธงอยู่นะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ตรงนั้นไม่สูงมากค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายมุมจากตรงนั้นให้ดูนะคะ อันนี้เดินเลยมาชมทานตะวันอีกนิดนึง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ ยังมาเที่ยวกันได้นะคะ น่าจะมาได้ถึงกลางเดือนธันวาคมเลยล่ะค่ะ ดอกทานตะวันเพิ่งเริ่มบานนะคะ ที่นี่เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ยังมาได้อีกนะคะ ช่วงนี้อากาศก็จะดีนะคะ ถึงจะมีแดดแต่ว่าคือไม่ร้อนเลยค่ะ
ทำไมหอมมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะพี่ปุ๊ ทำไมพี่ปุ๊แปลงร่างแล้วค่ะ
แล้วเราก็ต้องแต่งหน้า
พี่ปุ๊บอกว่าถึงจะมีลมก็เริ่มแบบเหมือนร้อนแล้วนะคะ จ้ะ มีรถรางด้วยนะคะ รถไถนะคะ ก็จะพาชมนะคะ ไปถึงท้ายไร่ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นนะคะ แค่นี้ก็ชมไม่ทั่วแล้วค่ะ เราก็ขึ้นมายืนอยู่นะคะ ตรงที่เห็นธงปลิวอยู่เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ ทานตะวันนะคะ ในมุมที่ใกล้นะคะ เพราะว่าไม่สูงมากค่ะ กำลังปลิวนะ
เราก็ใช้อย่างนี้ได้
พี่ปูก็เพลิดเพลินกับไม้เซลฟี่กล้องอันใหม่นะคะ เป็นทั้งขาตั้งกล้องได้แล้วก็ไม้เซลฟี่ค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ บานเต็มทุ่งไปหมดเลยนะคะ
แต่ก็ตอนนี้แหละเราได้มาลอง
ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ พี่ปูของเรานะคะ ก็หลงไหลค่ะ ทานตะวันสวยนะคะ จ้า โอ้โห สวยทุกที่จริงๆ สวยมากจริงๆ สวยมากจริงๆเลย แอบรักนะหลงรักทานตะวันนะคะ ที่ไร่คุณลำยองค่ะ สวยมากเลยนะคะ ในเนื้อที่อ่าเจ็ดสิบห้าไร่จ้ะ สวยสุดๆไปเลยค่ะ อย่างขนาดจะกลับเราก็ยังไม่เลิกนะคะ
ซื้อมาทางอื่น
ตอนนี้ขนาดจะกลับแล้วนะคะ นี่ค่ะ พี่ฟูก็ยัง นี่ชื่นชมกับดอกทานตะวันอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ก็หวังว่าจะมีความสุขนะคะ กับ ดอกทานตะวันสวยๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันค่ะ